สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมต่างจากช่อง TKGaming นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำแนวทางการผ่านด่าน Annihilation Dossoles Water Gate นะครับ อ่า Operator ที่ผมใช้ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็จะมี Vanguard สาม คนนะครับ ก็จะมี Seed มี Myrtle แล้วก็มี Elysium นะครับ ที่จริงไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แล้วก็มีตัว heal หมู่ สอง คนนะครับ ก็คือ Tinopsis แล้วก็ Nightingale นะครับผม แล้วก็มี Defender หนึ่งคนก็คือ Saria เอาไว้บล็อกเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ดไว้เคลียร์แถว สอง คนนะครับ ก็คือ Blaze แล้วก็ Nerl The Radiant Knight นะครับผม แล้วก็มี Thorns ด้วยนะครับ แล้วก็จบด้วยเฉิน The Holang Day นะฮะ แล้วก็มี Skadi เป็นตัว buff นะครับ แล้วก็เอจาฟิล่าเป็น damage เวทมนต์นะครับ เดี๋ยวลงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ผมก็จะลงซีดแล้วก็ลงเบลสไว้ก่อนนะครับเบลสจะเป็นตัวเคลียร์แถวตรงแถวบนสุดเลยนะครับ ยังไงก็ต้องมีตัวแถวผมอยากได้ตัวกาที่มีระยะที่มีสองช่องหน้าขึ้นไปครับ ก็เลยเลือกเบลสเอาไว้ยืนไว้ก่อนนะครับ ส่วนซีก็เอามาเคลียร์ไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงตัวอื่นนะครับ แล้วก็ลงเมอร์เทิลมา ลง เอลิเซียมาเพื่อเร่ง ดี พี ครับ แล้วก็เตรียมสกาดี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นตัว buff ให้แต่ ตรงเสาที่สองนะครับผม ที่ช่วงนี้ก็เจนทีวีไป แล้วก็ ลงทอนไว้ตรง ตรงนี้นะครับ เพื่อว่าทอนเนี่ยจะได้มีระยะในการทำ damage ประมาณ สามถึงสี่ ช่องหน้านะครับผม ก็บริเวณหน้าน้ำตรงนั้นคือทอนจะเป็นคนจัดการหมดนะฮะ <coughs> แล้วก็มี น้องแกะนะฮะเอจาไว้คอย เคลียร์ เคลียร์ wave ด้วยนะครับผม <coughs> ราวนี้นะฮะ แล้วเราก็วาง healer นะครับ ตามเสาเหมือนกันนะครับ มันมีหลักการและเหตุผลของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะ <coughs> นะครับ ตอนนี้ก็เราก็รอ gen ดี พี กันอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ ม็อบช่วงนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ที่จริงเรายังไม่ต้องรีบลง เฉินตอนนี้ก็ได้นะเพราะตอนนี้เบลสก็ยัง คุมแถวได้อยู่นะครับ ยังคุมแถวได้ไหวนะครับ อันนี้ผมอาจจะลงพลาดไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถอนออกนะฮะ เพราะแรกผมกะว่าไว้จะลงเอาไว้ใช้ตอนช่วงสุดท้ายตอนที่มีโกเลมมานะฮะ ผมก็จะวางเบลสไว้ตรงนั้นแหละนะ แต่ว่าตอนนี้คือ <coughs> ยังไม่ถึงเวลาก็ที่จริงก็ไม่น่ารีบลงนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยถอนเฉินออกนะฮะ เดี๋ยวเฉินได้ใช้แน่ครับ ตอนช่วงท้ายบอกเลยว่าตรงนั้นแถวแตกแน่นอนนะครับ โกเลมมาแถวแตกแน่ๆนะฮะ การที่ผมเลือกใช้เป็น Blaze กับ Nerl the Radiant Knight ก็เพราะว่าเออทั้งสองคนมีระยะโจมตีคือสองช่องแถวตรงพอดีนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมใช้แถวสองช่องตรงเพราะว่า เราจะไม่ไปโจมตีใส่ ม็อบตัวหนึ่งที่เวลาเขาระเบิดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เสากลายเป็นสีแดงนะครับผมมันทำให้ ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะอยู่อยู่ใน สภาวะที่เสียเปรียบได้นะครับผมเราก็จะใช้แค่ damage แค่ตรงแถวตรงนี่แหละนะครับเพราะงั้นผมก็เลยไม่วางทอนไม่วาง Axial Ad อะไรไว้ที่ตรงแถวตรงเสาแรกเลยนะครับไม่งั้น เดี๋ยวถ้าเกิดตัวนักเวทที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเสาแดงได้ตอนเขาตายเนี่ยมันมันเกิด trigger ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยรออะไรเหมือนกันไม่ผ่านนะครับ มันค่อนข้างน่ารำคาญมากเลยเพราะเลย เปลี่ยนว่างั้นเราใช้ Blaze กับ Nerl the Radiant Knight เนี่ยเอาไว้ เคลียร์ม็อบเป็นแถวครับ วันนี้ทีนี้ก็รอไปไม่มีอะไรฮะ เราก็ <coughs> กด skill ของทอนไว้นะครับ ให้เขาเร่งจนเต็ม รอบแรกได้แล้วเดี๋ยวรอรอบสองนะครับ จริงคือตอนนี้เราก็ set up ไว้ครบหมดแล้วแหละนะครับอืม เอาจริงเฉินตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากน้องเขาเท่าไหร่นะฮะ จริงแค่ทอนกับ เอจาตอนนี้ก็พอจะเคลียร์ม็อบได้ไหวนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นว่าเบลสกับเนลตอนนี้ก็ ไล่เคลียร์มอนเป็นแถวไปนะครับนะ เพราะว่าเขาระยะสองช่องพอดีนะครับตรงหน้าพอดีเลย นะ ตำแหน่งนี้พอแทนได้ก็ตัว heal แหละครับแล้วแต่เนาะจริงๆผมใช้ตัว heal หมู่ครับจริงๆจะ heal เดี่ยวก็ได้แต่ผมว่า heal หมู่ดีกว่านะครับไว้กัน เผื่อกันพลาดอะไรนะครับ ส่วนตัวสกาดี้เนี่ยเอาจริงๆไม่ต้องก็ได้ครับอาจจะเป็นตัวเอ่อ อาจจะเป็นตัว sniper ที่ระยะไกลๆหน่อยก็ได้นะครับ อ่าอย่างเช่นก็อย่างพาตินัมก็ได้นะครับหรือ แล้วแต่ครับ sniper ยังไงก็ได้นะครับเป็นตัวช่วย damage ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือถ้าอยากได้ตัว buff ก็โซล่าก็ได้นะครับเอาจริงคือเอาแค่มายืนคอย buff ให้เพื่อนเฉยๆนั่นแหละครับไม่มีอะไรหรอก สำหรับสกาดี้นะ ส่วนซาเลียก็ตัวบล็อกที่เป็น healer เฉยๆนะครับ ที่จริงเป็นเอ่อ ที่จริงเป็นเอ่อ healing defender คนไหนก็ได้นะ จริงไม่ต้องซาเลียก็ได้นะครับ อืม จริงหลักๆก็ที่ใช้ก็น่าจะมีเอ่อมีเบลสมีเนอร์แล้วก็มีเอ่อทอนนั่นแหละครับส่วนเอจานี่ก็ เปลี่ยนได้นะเอาจริงๆเอจาก็เปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับขอเป็นอ่า ขอเป็นนักเวทที่เอ่อเป้าหมายหมู่ครับนะอย่างเช่นอาจจะเป็นมอสติมาก็ได้นะแต่ต้องกัดจังหวะใช้ skill ให้ถูกนะครับมอสติมาก็ได้นะพวกนี้นะครับ อันนี้คือเริ่มเล่นช่วงแรกก็เลยจัดทีมเต็มมาก่อนนะครับ อันนี้คือนักเวทเขาจะโผล่มาควบคุมเสานะครับผม แต่เรามี Operator ยืนคุมเสาอยู่สามคน เพราะฉะนั้นเขาจะคุมเสาเราไม่ได้นะ จริงเราต้องคุมพื้นที่คุมโซนสองที่ตรงนี้แหละครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขามายึดเสานะ ซึ่งมันจะทำให้เราเออมีสถานการณ์ที่ได้เปรียบมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยให้เสามันตีไอ้ตัวนักเวทไปนะครับ ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะ เราแค่ยืนคุมเสาไว้นะครับ นะครับ เราก็นี่เนี่ย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงใช้กาดที่มีระยะสองแถวหน้านะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยช่วยเคลียร์แถวไปแบบนี้นะฮะ ภาระที่จะลงไปตรงกลุ่มด้านล่างก็จะน้อยลงนะครับ จริงๆกาลาสีเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดเรามีกาที่ทำ damage เป็น art ได้นะครับ หรือเป็น damage เวทมนต์แล้วกัน ผมเรียก damage เวทมนต์แล้วกันเนาะ มันก็จะทำให้เราเคลียร์ม็อบได้ไวขึ้นนะครับ แต่สองคนนี้เขาไม่ใช่นะครับ แต่อย่างน้อยเขาก็ระยะถึงแล้วก็มีพลังโจมตีที่สูงพอสมควรนะครับ เออ ก็เลยเลือกใช้อย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้เคลียร์ม็อบที่สองร้อยแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไร ก็เรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็ให้ Elysium Gen ดี พี ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้ Mortar Bolt มาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ปัญหา เพราะเดี๋ยวพี่ทอนเขาจัดการได้หมดนะฮะ อืม แต่ถ้าเกิดใช้ Silver Ash ขึ้นมาอย่างเงี้ย หรือจะเป็น อ่า การ์ด Operator Operator คนอื่นเงี้ย อาจจะต้องมีคนมาช่วย damage เพิ่มเติมด้านหลังด้วยนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นพี่ทอนคนเดียวก็สบายแบบนะ นั่นคือสาเหตุผมใช้ทอนด้านล่างนะ เพราะว่าเขาจะคุมพื้นที่หมดเลยนะครับ แถวหน้า สามสี่ ช่องแถวนั้นนะครับ คืออาณาเขตพี่ทอนหมดเลยครับ อ่า ตอนนี้นักเวทที่ตรงนี้มาแล้วครับ ที่ผมไม่ใช้ทอนไว้ด้านหน้าหรือซีแวร์ตรงด้านหน้าก็เพราะว่าผมไม่อยากให้ตัวเขาระเบิดตรงด้านหน้าเสานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาก็ตายครับ เห็นไหมอืม เดี๋ยวเขาก็จะลงไปตายตรงนั้นพอดี ก็ถ้าเขาตายตรงนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับทีมเขาเลยนะ ผมเลยเลือกใช้เป็นการ์ดสองแถวหน้านะครับ ที่เป็นระยะสองช่องหน้า เนี่ยมาอีกแล้วใช่ไหมถ้าผมใช้ทอนเนี่ยหรือ ซี แอร์ นะครับเขาจะตีพวกนี้ตายหมดเลยนะครับพอตีพวกนี้ตายหมดก็เสาตรงเสาต้นแรกเนี่ยตรงด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เพราะงั้นเราไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวเขาก็ตายครับเพราะลงน้ำไงเขาก็เดินรถอยู่แล้วเดี๋ยวเอจะปิดปิดจัดการให้ได้นะครับ เห็นไหม ไม่ต้องไปกังวลเลยครับ ตอนแรกผมก็กังวลไอ้ตัวพวกนี้เหมือนกันนะก็เลยเอาเอ่อทอนไปยืนบนซ้ายบนเรียบร้อยครับไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามันปกมันป่วนพอสมควรเลยนะครับ เราก็เคลียร์แค่นี้แหละนะครับสองแถวบนพอนะครับ ซ้ายบนแล้วก็ซ้ายล่างแถวกลางเดี๋ยวเขาก็ลงน้ำไปนะไม่ต้องกังวล ตอนนี้คือ ตรงบริเวณหน้าน้ำนี่พี่ทอนกับน้องเอยานี่เก็บเรียบนะ แต่ว่าเฉินผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะอืมจริงๆก็วางไว้งั้นแหละจริงๆไม่ต้องมีเฉินก็ได้ครับถ้า damage พอนะ แต่ถ้าไม่พออ่าตัวอาจจะตัว sniper อีกคนหนึ่งมาช่วยเสริม damage ก็ได้ครับแล้วแต่นะ แต่ยังไงเดี๋ยวหลังๆเราจะได้ใช้เฉินโฮลังเลแน่ๆนะครับ ที่จริงตำแหน่งของเฉินเนี่ยสามารถไปเป็น soother ก็ได้นะครับหรือใครก็ได้ที่ช่วยเพิ่ม damage ทำ damage เสริมได้นะครับอืม เอาครับ ตีไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้กด skill น้องเอจาไว้เผื่อพลาดนะครับเผื่อน็อกเผื่อเขาเข้ามาใกล้เดี๋ยวเสาเปลี่ยนสีสีแดงนี่ซวยเลยนะ นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกกาดสองแถวนะครับเหมือนเดิมเพราะว่า ต้องเคลียร์นักเวทตรงด้านหลังด้วยนะครับนะทำให้เราตีบูโรหมดทุกตัวนะครับทีนี้ก็ เราก็จะเคลียร์ม็อบได้ไวขึ้นด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ตอนนี้จนถึงสามร้อยยังไม่มีอะไรมากนะฮะ อืม เดี๋ยวตั้งแต่สามร้อยขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มเริ่มยากแล้วนะครับ นี่ครับ มาเยอะเริ่มมาเยอะขึ้นแล้วนะครับนะ พี่ทอนคนเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะครับ ข้างบนก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมเลือกเบลสนั่นแหละครับ เคลียร์เป็นแถวไปเลยนะครับ เพราะว่าไอ้พวก กาลาสีพวกนี้คือปล่อยไว้นานไม่ได้ครับเขาจะทุบให้ Operator เรามึนได้นะครับแล้วเขาก็จะเดินผ่านไปเลยนะครับเพราะงั้นก็ต้องรีบเคลียร์เหมือนกัน ตอนนี้ นะครับเห็นไหมครับว่าแถวซ้ายบนนี่มาเพียบเลยนะ เพราะงั้น เชฟเลค่อนข้างจะตอบโจทย์ สำหรับแมปนี้พอสมควรนะครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับเห็นว่าตรงกลางผมไม่ยุ่งเลยครับ เดี๋ยวเสามันจัดการของมันเองนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็เดินลงน้ำเดี๋ยวเขาก็ ไประเบิดตัวเองตรงกลางน้ำอยู่ดีก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เห็นไหมอืม มันไม่ต้องกังวลตรงแถวตรงซ้ายบนตรงกลางเลยครับนะ ไม่ต้องไป Clear ต้องอะไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็ลง เดี๋ยวเขาก็ไปลงน้ำแล้วเขาก็ตัวระเบิดเองนะครับ เราแค่ Clear ตรง ซ้ายบนแถวบนแล้วก็ซ้ายบนแถวล่างก็พอ นะตรงแถวกลางไม่ต้องไปยุ่งเลยฮะนะ ไปยุ่งเนี่ยมีเรื่องแน่ๆนะ เออ ตูม ทำ damage R ด้วยนะครับ โอเคสามร้อยห้าสิบ ยังไม่มีอะไร ยิงเข้าไปครับ เนี่ย golem มาแล้วครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมกดอ่า skill ของทีลอฟซิตนะครับ เพื่อเร่งการ heal นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเบลส อ่า เบลสตายแน่ๆนะครับ ตัวทุบทีหนึ่งนะครับเร่ง heal เลยครับ เพราะหมัดสองนี่หนักแน่นอนนะ ปึ้งเข้าไปเกือบหมดหลอดนะ โอเค เรียบร้อยครับ wave เนี้ยจะเริ่มหนักแล้ว เพราะว่าพวก mortar bolt เนี่ยมาเยอะขึ้นแหละครับ อันนี้เบสมึนนะครับ ก็เลยเอาซีดมาช่วย เขียนนิดนึงนะ เดี๋ยวน่าจะได้กด skill ของเอยาครับ พอตอนนี้ mortar bolt มาเยอะเลยนะครับ เริ่มเคลียร์กันไม่ไหวละ เห็นว่าผมถอดเบสออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมถอดเออเฉินออกไปแล้ว ไม่ใช่เบสสิ เออ ครับ โอเค ได้ เดี๋ยวรอเตรียมการนะครับ เดี๋ยว golem จะโผล่มาอีกสองตัวนะครับ อันนั้นบอกเลยว่าแถวเบสแตกแน่ๆนะ
少しはいいかもしれませんよ。
อันนี้โชคดีไปนะครับ กด skill เอจาในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีนะครับ เมื่อกี้มีหลุดไปด้วยนะ โอเค ก็ยังไม่มีอะไรมาก สามร้อยแปดสิบ เสาสามนะครับ อ่ะ เตรียมเฉินไว้ครับ ตรงจุดที่ผมเคยวางไว้นะครับ เดี๋ยว golem จะโผล่มาสองตัว ซึ่งบอกเลยว่า อ่า เบลสยืนไม่ไหวแน่ๆครับ นะ แต่ไม่เป็นไร ให้เขาทำ damage ไปก่อนนะครับ แล้วรอ skill ของเฉินชาร์จเต็ม แล้วเราก็จะใช้ skill สามของเฉินนะครับ เคลียร์ golem ตรงนั้นเลยนะ นี่เคลียร์ไปนะครับ ครับทีละสิทธิ์เร่ง heal ก็เอาไม่อยู่แล้วครับนะ golem ตีหนักเกินนะครับ
この力、
โอเค มาละ เรียบร้อย
この程度で止まると思うの？一気に片をつける。
อันนี้มาช่วย Clear เฉยๆนะครับ
どけ。
ก็น่าจะมีอะไรแล้วครับนะ เพราะว่าโกเลมตัวนั้นน่ามีปัญหาเฉยๆนะครับ ก็เรียบร้อย เป็นนั้นเสร็จนะครับ สำหรับตัวละครคนที่พร้อมนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นแนวทางครั้งแรกของทางช่องนะครับผม ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปของเกม Arknights ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ